สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายแพรพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิมาต้มยำหัวปลาจ้า หัวปลาโดเด้อพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดค่ะ เอาเครื่องต้มยำที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ เอามาลงหม้อ ก็มีพริกสด มีหัวหอมแดง มีกระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็สิหั่นฝอย หั่นซอยหัวตะไคร้ ใบบักกูดลงไปเนาะค่ะ เนาะ ต้มน้ำให้เดือด เอาหัวปลาลงไปจ้า ตอนที่เฮ็ดอยู่นี่ เพื่อนๆอาจจะมองว่าน้ำมันยังบ่เดือดคัก แต่ที่จริงก็ร้อนแล้วค่ะ แต่ยังบ่พล่าน ก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาหัวปลาลงไป แล้วเราก็หลีกเลี่ยง บ่ต้องคนเนาะค่ะเนาะ ปรุงเครื่องค่ะ ใส่รสดี ชูรส เกลือ เนาะค่ะเนาะ ใส่ปรุงเครื่องให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันเดือดเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็ตามที่แม่บ้านเรารู้เนาะค่ะเนาะ ว่าใส่หยังแหน่เนาะ น้ำปลา ชูรส เกลือเนาะค่ะ มื้อนี้จะใส่เป็นน้ำบักนาวเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆอาจสิบ่เห็นตอนบีบบักนาวลง เพราะว่าข้อมูลโทรศัพท์เต็มจ้ะ ก็เลยตัดตรงนั้นไป เดือดแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ปิดฝาสักพักหนึ่ง เปิดมาเบิ่งบาดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคัก ต้มยำหัวปลา หัวปลาโดเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า พี่น้องจ๋า